Opportunity Canvas ภาษาไทยเขาก็เรียกตอนนี้เรียกพื้นที่แห่งโอกาส ทีนี้ตรงนี้มันคืออะไร มันไม่ได้มีเพราะว่าเราเนี่ยค้นพบขึ้นมาเอง แต่ว่าตัว Canvas เนี่ยมันมีการใช้อยู่แล้วในต่างประเทศ แล้วก็ในเมืองไทยหลายที่ แต่มันเกิดจาก ผู้เชี่ยวชาญของเราเนี่ยทาง IMDA เนี่ยแล้วก็คนที่มีประสบเขาเรียกว่ามีประสบการณ์ทางธุรกิจ แล้วก็ร่วมมือกับกระทรวงต่างๆ มามากกว่า 15 ปี แล้วก็เขามีการพัฒนาเครื่องมือตัวนี้แล้วก็ test หลายครั้งกับคนกับการใช้จริงว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าปรับตรงไหน มันจะทำให้เวลาเราคิดธุรกิจเนี่ย มันมีประโยชน์สูงสุดและเข้าใจได้ง่ายสุด เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มตัวแรกก่อนคำว่า value ทีนี้ยังไงดี ตัวอย่างง่ายๆที่ทำให้เราเข้าใจเราก็ต้องเริ่มจากเรื่องพื้นๆใช่ไหมคะ สมมุติว่าเราเฮ้ยจะทำธุรกิจอะไรดี สมมติเราคิดจะทำเสื้อด้วยความที่เราชอบ ด้วยความที่แบบว่ามีคนบอกว่าตอนนี้มันกำลังมีคนซื้อง่ายขายคล่องอะไรก็ตาม สมมติเราคิดขึ้นมา ทีนี้ที่พี่เขาพูดว่า explore คืออะไร บางทีเราไม่รู้หรอกเสื้อยืดเสื้อยืดสำหรับใครถูกปะบางทีเราอยากจะขายอะทุกวัยเลยตั้งแต่เด็กยันคนแก่เลย แต่ว่าบางทีมันเป็นไปไม่ได้ในการเข้าตลาดตอนแรกถูกไหมคะ เราจะใช้วิธีของเราว่าโอเค เรา explore ก่อนง่ายๆจะไปลองถาม หลอกถามใครก็ได้หรือถามคนในบ้านให้ใครที่เขา willing จะซื้อเสื้อหรือใครชอบเสื้อยืดสกรีนบ้างแนวนี้ ทีนี้พอเรา explore ไปเรื่อยๆหรือเดินห้าง ถ่ายรูปไปตามร้านที่เขาขายเสื้อผ้า เรา explore บอกว่าเอ้ย กลุ่มเด็กนี่น่าสนใจเพราะอะไร พ่อแม่ที่มีเด็กสักวัย 5-10 ปีเนี่ยเขายินดีจ่ายนะบางทีบ้าแต่งตัวลูกใช่ไหมคะกำลังเห่ออ่ะลูกกำลังน่ารักอ่ะแล้วก็พ่อแม่มีกำลังซื้อด้วย เราก็อาจจะกลับมาเอาตรงนี้มาลองว่าโอเค เรามาลองคิดแผนซิว่าถ้าเราทำเสื้อยืดสกรีนเด็ก เราจะทำยังไง ทีนี้มาที่แรกเลยเราคิดไอเดียเราคิดยังไง value กับ for whom เนี่ยสองช่องนี้มันสลับกันได้เสมอนะคะเราจะสามารถที่จะมี for whom กันได้ เราคิด value ก่อนก็ได้ ยกตัวอย่างอย่างเช่น อย่างเกี้เราคิดออกแล้วว่าจะขายเด็ก for whom มาแล้วใช่ไหมคะสำหรับใครมาละเรามีตัวอย่างละ ทีนี้เราก็ต้องมามองว่า เอ๊ะ ใครอะซื้อเสื้อผ้าเด็กๆหรือเปล่า ไม่ใช่ถูกไหมคะ ก็จะต้องเป็นผู้ปกครองหรือเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ซื้อให้ถูกไหมทีนี้เราก็มาแตกลายว่า เอ๊ะยังไง เอาแหละ เอาเป็นว่าผู้ปกครองซื้ออะเราจะข้ามมาที่ value ก่อนก็ได้ว่า เอ้ย value ยังไงทำให้ผู้ปกครองซื้อเสื้อเด็ก ทีนี้อันแรกเราอาจจะบอกว่า ในความเป็นจริงที่เราคิดได้หรือที่เราไปดูเนี่ย เสื้อตามเทรนด์แฟชั่นสมมุตินะตอนนั้นเนี่ยเด็กบ้าการ์ตูนมากเลยการ์ตูนอะไรก็ตามเนี่ยเราคิดได้ว่าเฮ้ยถ้าธุรกิจเราเริ่มต้นเนี่ยมันต้องมีตามเทรนด์สักหน่อยไหมเหมือนชาวบ้านก่อนอะ แต อาจจะมา adapt นิดหน่อยแต่ว่าเออลายตามเทรนด์เราคิดขึ้นมาแล้ว value ตัวแรก value ที่จะทำให้ผู้ปกครองซื้อถูกไหมคะเห็นปุ๊บเฮ้ยการ์ตูนซื้อหรือเด็กแม่ซื้อให้หน่อยอย่างนี้ เสร็จปุ๊บเราต้องคิดละเฮ้ยอะไร differentiate คิดง่ายๆเฮ้ยเราต้องมีจุดไม่เหมือนใครหรือปะ เราต้องมีอีก product หนึ่งหรือปะทีนี้อะไรที่มันคิดขึ้นมาในหัวเราก็ต้องมันก็จะลิงก์กับ whom ตัวที่ 2 ซึ่งเราคิดว่าเฮ้ยบางทีมันมีคนที่แบบ อยากได้อะไรแบบพิเศษอะอยากได้อะไรที่มันไม่เหมือนใครอะเราแตกลายออกมายังไงบ้าง มันก็จะต่อไปที่ลายไม่เหมือนใครถูกไหมคะ แล้วเราก็แตกไปอีกถ้าเราคิดพยายามนั่งคิดพยายามถามคนรอบข้างไปอีกเฮ้ยบางทีอ่ะบางคนชอบ limited edition ก็จริง แต่บางคนฉันอยากได้ลายเนี้ย เอาไปให้อ่ะทำได้ไหมทำได้ฉันจ่ายเพิ่มอ่ะเธอขาย 599 ฉันจ่าย 799 899 อ่ะ มันก็น่าจะมีเราก็ใส่ลงไปในช่อง value พร้อมกับ for whom ก็เพิ่มอีกอยู่แล้ว คือคนชอบของที่มันพิเศษใช่ไหมคะ ทีนี้วิธีที่เราจะเรียงลำดับทำยังไง value เนี่ยมันต้องลงมาที่ creativity คือกิจกรรม เราก็คิดจากช่องที่เราใส่ไปเลยอย่างเช่น ลายไม่เหมือนใคร ลายตามเทรนด์แฟชั่นเราต้องทำยังไง ที่ให้ได้ลายทำอย่างสิ่งอย่างนี้มา อันง่ายๆแหละจะคิดเลยว่านั่งเทียนค่ะ นั่งเทียนทำเอาชัวร์ได้แน่นอน เรามีประสบการณ์ใช่ไหมแต่ไม่พอที่เขาบอก เราก็ต้องออกไปนู่นเลย ดูคู่แข่งขัน เดิน ถ่ายรูป ดูนิตยสาร ดูเว็บไซต์ หรือหลอกถามเจ้าของกิจการถูกไหมไปนั่งเมาส์นั่งคุย เพื่อที่เราแล้วเราต้องจดบันทึกแยกออกมา ว่าเออค่าเฉลี่ยเทรนด์แฟชั่นคืออะไรคู่แข่งขันเขาทำอะไรอยู่ ถูกไหมคะ เราก็จะได้ลายตามเทรนด์แฟชั่นละ แล้วมันได้อะไรขึ้นมาอีกจากตรง value คือจากการที่ไปหาเนี่ย เราก็ต้องการหาลายที่ไม่เหมือนใครด้วย เราจะลองตลาดใหม่ด้วย เราก็จะได้รู้แล้วว่าโอเค